ค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางที่ให้นะ ไม่การันตีนะ ว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกรอบทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ทุกคน มาค่ะ 4นอยไม่รู้วันนี้เปิดหรือยังนะ ได้ข่าวว่าเปิดแล้วนะ จุด 16 ถึง 19 ใช่ไหมวันนี้ 20 แล้วนะจะเปิดแล้วนะ เดาค่ะว่าเปิดหรือไม่เปิดนะ ถ้าไม่เปิดก็ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ก็มาลงให้เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ นี่นะคะ ถ้ามีคนดูเราก็ลงให้แบบไม่ท้อนะทุกคน เฮ้อ นะคะ นี่นะ ดูให้ดีนะคะ ดูให้ดีแล้วก็ดูให้จบด้วยนะคะ คุณก็จะได้ไม่พลาดไฮไลท์นะ ที่จริงอยากเน้น 2420 แล้วก็ 440 ให้ด้วยนะ แต่เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ เพราะเขาชอบมาก่อน นี่มี 92 ต้องมี 62 แต่ว่ามันฟัน 2 อยู่แล้ว มันก็เลยไม่เจาะให้นะคะ ทุกคนประมาณนั้นนะคะ ฟัน 2 อยู่แล้ว จะมา 2 อะไรก็ได้อยู่แล้วนะคะ 2420 ก็คือได้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้เจาะให้นะ มา เบิ้ลนะ ถ้าใครมีทุนก็ใส่เลข0เลข4ไปตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราให้แค่นี้พอ หลังจากที่เขาไม่ได้ออกมาประมาณ 4 วันเนาะทุกคนเนาะ ตั้งแต่วันที่ 16 นะ นะคะ วันนี้เด่น 25 นะ อยากเจาะ 69 ให้จังเลยอ่ะ <laughs> เจาะ 69 ให้อะ แต่ว่าไม่เป็นไร เนาะ นะคะทุกคนประมาณนี้แหละนะฮะ สี่นอยนะฮะ กิจพิเศษปกติ VIP นะ ที่จริงมีสามนอยน่ะ ปกติ VIP แล้วก็พิเศษ แต่ว่าเราอยากแบบว่า ถ้าใครจะไปอะไรนะ ไปอะไรวะ ไป อ่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ไป 215 ค่ะ ที่จริงมันได้ 215 ใช่ไหม เอ็มมันได้ 125 แต่ว่าเลือก 25 ให้นะคะ 21 25 28 51 54 58 แล้วก็ 10 14 17 ค่ะ เจาะให้เรียบร้อยนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะคะทุกคน ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ